ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ภายในพื้นที่ที่จัดแสดงนิทรรศการแล้วนะครับแล้วก็พระอาจารย์ที่จะให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับเรื่องนิทรรศการก็อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ นมัสการครับ
เจริญพร
พระอาจารย์พระศากยวงศ์วิสุทธิ์นะ
เจริญพร
ครับเรียกพระอาจารย์อนินมาน
เจริญพร
ครับครับพระอาจารย์เบื้องต้นก่อนอาคารนี้ชื่ออาคารอะไรครับอาคารที่จัดนิทรรศการเนี่ยครับ
อาคารนี้เดิมทีจริงๆเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาลัยสงฆ์
ครับ ครับ ครับ
ที่ตั้งขึ้นมาครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี
อ๋อเก่าแก่ขนาดเลยครับผมครับ
เก่าแก่ประมาณสร้างตึกนี้ขึ้นมาเมื่อปีประมาณสัก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นู่น
ครับ
ก็เป็นอาคารมหาวิทยาลัยแต่ว่าเมื่อมหาลัยเจริญเติบโต
ครับ
ก็สถานที่ไม่พอ
ครับ
ก็เลยได้ย้ายไปที่ศาลายาพุทธมณฑล
ครับ
อาคารนี้ก็เลยเอามาใช้เพื่อเป็นอเนกประสงค์แต่ทุกวันนี้ก็เลยเนื่องในโอกาสที่เจ้าพระคุณสังฆราชท่านทรงพระชนมายุครบหนึ่งร้อยพรรษา
อ๋อ ครับ
ทางวัดและทางคณะกรรมการจัดงานฉลองพระชันษาหนึ่งร้อยปีนี้ก็เลยคิดดำริที่จะสร้างเป็น
ครับ
เป็นนิทรรศการ
ครับผม
ถวายพระเกียรติเจ้าพระคุณสังฆราช
ครับ
ได้ชื่อนิทรรศการว่านิทรรศการพระชันษาหนึ่งร้อยปีสดุดีพระสังฆบิดรเจริญพร
ครับผม เมื่อเป็นนิทรรศการแสดงว่ามีมีกำหนดเวลาใช่ไหมครับว่าว่าจะจัดไปถึงเมื่อไหร่
เจริญพรก็โดยปกติก็เป็นนิทรรศการที่มีกำหนดเวลาแต่ว่า เจ้าพระคุณสมเด็จวรรณรัตน์
ครับ
ท่านก็มีดำริว่า อย่างไรเมื่อเป็นนิทรรศการก็อยากให้อยู่ถาวรให้มากที่สุด
ให้เป็นนิทรรศการถาวร
เจริญพรเจริญพร
ก็คือ ชาวบ้าน
ก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้
จะแวะมาดูมาได้เรื่อยๆเอาละครับอาคารนี้มีกี่ชั้นครับพระอาจารย์
มีทั้งหมดสามชั้น
สามชั้นนี้เป็นนิทรรศการทั้งสามชั้นเลยไหมครับ
เจริญพรแต่ละชั้นก็มีห้องใหญ่ๆอยู่ประมาณสักชั้นละประมาณห้าห้อง
ทั้งสามชั้นเลย ครับผม
ก็จะเป็นห้องใหญ่ๆอยู่ห้าห้องทั้งหมดสิบห้องแล้วก็มีห้องเล็กอีกประมาณอีก สามสี่ ห้องอีกก็เพราะฉะนั้นก็จะรวมแล้วทั้งหมดประมาณสิบสามห้อง
ซึ่งสิบสามห้องก็จะเป็นนิทรรศการงานนี้หมดเลยพระชันษาร้อยปีสวัสดีพระสังฆบิดรทั้งหมดเลย
เจริญพรก็เป็นเป็นเป็นเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเราจะได้ชื่นชมพระบารมีสมเด็จสังฆราช
ครับ
และไม่ได้แค่ชื่นชมอย่างเดียวก็จะมีความรู้สึกว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดกับสมเด็จสังฆราชได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จสังฆราชได้รับพระพรจากสมเด็จสังฆราช
อ๋อ
ก็จะเป็นนิทรรศการที่พยายามที่จะใช้สื่อมิติผสม
ครับ
ที่เรียกว่าสี่มิติ
สี่มิติ
ไม่ เจริญพรไม่ใช่เฉพาะแค่รู้สึกว่าสมเด็จสังฆราชท่านเสด็จมาประทานพรให้เราแต่ว่าในช่วงที่ประทานพร
ครับผม ครับ
มันก็จะมีน้ำมนต์พรมมาด้วยก็จะเป็นเป็นเป็นสี่มิติ
อ๋อเลยครับ ครับ ครับ
แล้วก็ในห้องชั้นบนก็จะมองเห็นพระจริยาวัตรเวลาห้องบนธมจำลอง หรือว่าส่วนอื่นๆที่เป็นงานหลักๆของเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วได้เห็นพระจริยาวัตรหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมานั้นทรงทำอะไรให้แก่พระพุทธศาสนาทรงทำอะไรให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองก็จะก็จะอิ่มกับเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชในตรงนี้
ครับ ครับ ได้เห็นหมดเลย ครับใครไม่ทันได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดสมเด็จพระสังฆราชก็มาที่งานนี้ก็จะได้ใกล้ชิด
เจริญพรก็จะมีมีมีมุมถ่ายที่เรียกว่าอาจจะเรียกว่า
ครับ
a trick museum อะไรทำนองนั้นก็คือ
ครับผมครับ
คือสามารถที่จะมีความรู้สึกว่าเวลาถ่ายรูปออกมาแล้วเหมือนกับว่าเราได้เข้าเฝ้า
อ่าก็
ได้รับเสด็จจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ในแง่ของการแสดงนิทรรศการก็ถือว่าน่าสนใจมากนะครับในแง่คุณค่าก็อย่างที่รู้เราก็ได้มาใกล้ชิดสมเด็จพระสังฆราช
เจริญพร
ถ้างั้นเราแบ่งแต่ละชั้นแบ่งเรื่องราวยังไงครับ ชั้นล่างนี่นี่จะเป็นเรื่องอะไรครับ
ชั้นล่างชั้นล่างนี้ก็จะเป็นห้องนี้ก็เป็นห้อง entrance หรือว่าห้องโถงใหญ่ที่จะเข้าไปพาเข้าไปแต่ว่าพอเข้าเข้าไปแล้วมันก็จะมี
ครับผม
ตั้งชื่อว่า time machine หรือว่า เครื่องย้อนเวลา
Time Machine อ๋อ
เครื่องย้อนเวลาเจริญพรเจริญพร
ย้อนไปสู่อดีต ครับ
จะเห็นได้ว่าเจ้าคุณสมเด็จสังฆราชนี้ถือได้ว่าเป็นสมเด็จสังฆราชที่มีพระชนมายุยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
ก็คือหนึ่งร้อยพรรษาหรือหนึ่งร้อยปีนี่
หนึ่งร้อยปีครับผม ครับ
แต่นี้หนึ่งร้อยปีเนี่ยเวลาเราพูดถึงคนทั่วไปมันก็แค่หนึ่งร้อยปีแต่ว่าหนึ่งร้อยปีของสมเด็จสังฆราชนั้นไม่ไม่ไม่เหมือนกับพวกเรา
ครับ
หนึ่งร้อยปีของพวกเราเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะไร้สาระก็มีแต่นี่
ใน ครับผม อาจจะเสียไปสิบปีกับอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อาจารย์พรอะไรเงี้ยแต่ของสมเด็จสังฆราชเนี่ยเราก็เลยดูสิว่าหนึ่งร้อยปีของสมเด็จสังฆราชมันผ่านเหตุการณ์อะไรซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในทั้งของประเทศไทยของโลกของศาสนาทั้งหมดนี้ถ้าเราดูแล้ว
ครับผม อือฮึ
ถ้าเราผ่านเหตุการณ์เหล่านั้น มันก็จะต้องมาดูคิดใหม่เป็นโจทย์ว่า ร้อยปีหนึ่ง
อืม
เนี่ยในชีวิตของเรานั้นนะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นั้นนะมีอิทธิพลต่อตัวเราอย่างไง และตัวเรานั้นมีอิทธิพลต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไร
อืม อืม
ในกรณีของพวกเราคนทั่วไปก็เราก็คงจะได้รับอิทธิพลอย่างเดียวเราจะเป็นฝ่ายรับ
ครับ
เหตุการณ์ทุกทุกสิ่งทุกอย่างส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายรับ
ครับ
แต่ว่าในกรณีของสมเด็จสังฆราชท่านเป็นพระเอกของเหตุการณ์ ท่านเป็นคนสร้างเหตุการณ์หรือท่านมีผลที่จะทำให้เหตุการณ์นั้นๆจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนเพราะฉะนั้นเวลาเราดูร้อยปีที่ย้อนปีของย้อนไปของสมเด็จสังฆราชเราก็จะมองเห็นว่ามันช่วงไอ้
อืม
turn turning point ของประเทศไทยเนี่ย
ครับ จุดเปลี่ยนต่างๆครับ
จุดเปลี่ยนต่างๆที่โดยเฉพาะในร้อยปีนี้เราจะเห็นได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยนี้สมเด็จสังฆราชนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในทุกๆด้านและทุกๆด้านตรงนี้
อืม
เพื่อที่จะให้เป็นทิ้งเป็นปริศนาว่ามันเกิดมาได้ยังไง
ครับ ครับ
และก็บทบาทของพระสงฆ์เองบทบาทของสมเด็จสังฆราชเองและในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นมรดกของประวัติศาสตร์หน้านั้นประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ย
ครับ
เรา รู้อะไรเราได้อะไรจากประวัติศาสตร์นั้นและเราควรที่จะน้อมนำเอา
อืม
นึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชยังไงมันก็จะได้บทเรียนตรงนี้จากการย้อนเวลาไปเรื่อยๆจาก
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ปีที่สมเด็จสังฆราชประสูติที่เมืองกาญจนบุรี
ปีแรก อ๋อครับ อืม ก็เป็นการย้อนไปดูอดีต ซึ่ง มองไปไกลๆมันก็อาจจะทำให้เรามีภูมิปัญญาที่จะ สร้างก้าวต่อไปข้างหน้าที่ดีขึ้นได้
เจริญพรก็คือบางทีเนี่ยบางทีเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นบทเรียนที่สำคัญ
ครับ ครับ
แต่บางทีเราก็เพียงแต่อ่านในหน้าหนังสือพิมพ์แต่ว่าประวัติศาสตร์สำคัญนั้นก็คือสิ่งที่มันผ่านมาแล้วแล้วก็มันทำให้เป็นเราขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็คือต้นตอของความเป็นตัวตนของเราเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีของสมเด็จสังฆราชเราก็จะเห็นว่า เราเนี่ยสมเด็จสังฆราชเนี่ยท่านมีผลงานหรือท่านมีส่วนอะไรที่ทำให้จนเป็นตัวตนของเราอย่างทุกวันนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตธรรมดาอย่างพวกเราถ้าพวกเราเนี่ยก็คงจะเกี่ยวข้องได้อย่างมากก็แค่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงแวดวงแค่นั้นเอง
อือฮึ ครับ ครับผมครับ ครับ
แต่การกระทำพระดำริของสมเด็จสังฆราชนั้นมันกระเทือนไปจนถึงประเทศมันกระเทือนไปถึงโลกและนั่นก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็น
อืม ครอบคลุมไปมากครับ อืม ครับ
ร้อยปีที่เรียกว่าย้อนเวลาก็คือ Time Machine
ครับ น่าดูอย่างยิ่งนะครับนั่นคือชั้นล่างนี่เป็นเรื่องทำให้ชีทั้งหมดครับถ้างั้นเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์นำชมที่ชั้นสองนะครับครับ
เจริญพร
องค์สังฆราชา เลิศบุญญาธิการไกร คำชู บัลลังก์ให้ ภ
ตอนนี้เราก็จะขึ้นูมาที่ชั้นสอง
ครับ ครับนิมนต์พระอาจารย์นำครับ
ในห้องแรกของชั้นสองก็จะเป็นห้องที่ตั้งชื่อไว้ว่าพระของประชาชน
พระของประชาชน
เจริญพร
ครับ
ก็คือถ้าเราโยนโจทย์จากข้างล่างมาเนี่ย
ครับ
ข้างล่างนี้มันก็จะมี episode อันหนึ่งที่
ครับ
นำแสดงก็คือว่าสมเด็จสังฆราชเนี่ยทำไมถึงพระของประชาชน
ครับ
เพราะว่าพระองค์นั้นไม่เคยนึกถึงพระองค์เองเลย
อืม
วันวันหนึ่งทุกลมหายใจของพระองค์ มีแต่พุทธศาสนิกชนมีแต่คนที่มาพึ่งพระบารมีพระองค์
ครับ
พระองค์เคยรับสั่งว่าชาวบ้านเขามาพึ่งที่นี่
ครับ
และก็ถ้าเราไม่เป็นพึ่งที่พึ่งให้เขาเขาจะไปพึ่งใคร
อืม
เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ไม่เคยบ่นหรือว่าไม่เคยแสดงพระอาการว่าพระองค์เหนื่อยแต่ทรงห่วงใยประชาชนทรงห่วงใยเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่สนองงานถวายเพราะฉะนั้นนี่ก็คือแสดงให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ที่อุทิศ
ครับ ครับ
พระองค์เพื่อความผาสุกของคนหมู่ใหญ่หรือว่าประชาชนนั่นก็คือที่มาที่ไปของพระของประชาชนซึ่งในตรงนี้เพื่อจะให้ได้อิ่มกับตรงนี้ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปอันนี้ก็คือภาพต่างๆที่ในชีวิตของประจำวันของท่านที่เวลาตรวจวัดก็มีคนมากราบเพราะฉะนั้นอย่างเช่นพิธีกรจะมานั่งกราบตรงนี้
อืม ครับ อ๋อครับ ก็คือตรงนี้ครับ
ก็ได้ภาพออกมามันก็จะเหมือนกับว่าภาพที่ได้เข้าเฝ้าสมเด็จสังฆราชจริงๆอ่าเป็นมิติที่สร้างขึ้นมาไว้ห้องนี้
เหมือนเหมือนกราบพระสังฆราชเนี่ย อ๋อครับ
ก็เป็นห้องจำลองห้องบรรทมของสมเด็จสังฆราช ซึ่งห้องบรรทมจริงๆที่ตำหนักคอยท่าปราโมทก็จะอยู่ขนาดนี้
อย่างนี้เลยประมาณนี้เลย
ความใหญ่ เจริญพรขนาดนี้เลย
เป็นห้องปิดใช่ไหมฮะห้อง
เจริญพรทั้งเป็นเป็นหน้าต่าง
ครับ
และก็จะเห็นได้ว่าความเรียบง่ายของเจ้าพระคุณสังฆราชก็คือในในมีพระพุทธรูปก็คือของจริงที่เรายกมามีอยู่อย่างนี้นี่นี่เครื่องอัฐบริขาร
ครับ
และก็เตียงที่เราเห็นก็คืออันนี้คือเตียงบนธมของพระองค์จริงๆ
นี่เตียงจริงใช่ไหมครับ
เตียงจริง
ครับ
และก็อาสนะก็อาสนะจริงบนอาสนะนั้นก็คือ อาสนะที่โยมแม่ถวายทำถวาย
โอ้
เป็นอาสนะที่สมเด็จสังฆราชถ้าบอกว่าในชีวิตนี้มีอะไรที่สมเด็จสังฆราชรักมากที่สุดก็มีอาสนะที่เหมือนผ้าคีริ้วเนี่ย
คืออาสนะนี่แหละ
เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่เป็นช่างเย็บเสื้อผ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเศษผ้าที่แม่ได้มาจากตรงนั้นแม่ก็เก็บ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 อะไรก็ตัดเย็บเป็นอาสนะให้กับพระลูกชาย และพระลูกชายก็เอาไว้นั่งเพื่อที่จะฉลองศรัทธาโยมแม่จนแม่เสียไปพอแม่เสียไปพระองค์ก็เคยรับสั่งว่าเวลาคิดถึงแม่ก็กราบอาสนะ
โอ้โห
วันนี้ก็คือโต๊ะที่ทรงรับแขกในแต่ละวัน ซึ่งก็จะพระองค์ก็ประทับอยู่ตรงนั้น
ครับ
ก็ญาติโยมจะมาขอน้ำมนต์ก็จะมีบาตรน้ำมนต์ของพระองค์อย่างนี้
อืมฮึ
อ่า ซึ่งบาตรนี้พระองค์ได้มาจากประเทศเนปาลอะไรอย่างเงี้ย ก็
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็พระองค์ก็จะทรงหนังสือตู้ก็คือหนังสือภาษาอังกฤษกับหนังสือพระไตรปิฎกเป็นส่วนใหญ่
ครับ ครับ
พระไตรปิฎกมีบาลีและก็ภาษาไทย
อืมฮึ
และก็นอกจากนั้นหนังสือภาษาอังกฤษนี่ทรงก็จะค้นคว้า
ก็เป็นเรื่องพระศาสนานั้น
เจริญพร
ครับ
เจริญพร และโต๊ะตัวนี้ก็คือโต๊ะที่เรียกว่า อาจจะเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พุทธศาสนาในต่างประเทศ
ครับ
เพราะว่าสมเด็จสังฆราชเนี่ยทรงภาษาอังกฤษคล่อง
ครับ
ทรงสามารถที่จะสนทนาสอน
กับชาวต่างชาติได้
เขียนได้สบาย เพราะฉะนั้นสมัยนั้นพระองค์ก็เลยเปิดสอน
อืม ครับ
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ พระองค์ก็จะสอนฝรั่ง
อืม
สอนพุทธศาสนาฝรั่งโดยนั่งประทับที่เก้าอี้ตัวนี้ฝรั่งก็จะตั้งเก้าอี้ข้างหน้าแล้วก็พระองค์ก็จะสอน
นั่งเก้าอี้ตัวนี้
จนเรียกว่าครูบาอาจารย์ฝรั่งที่ตอนนี้มีชื่อเสียงอยู่ สมัยนั้นก่อนบวชก็เป็นฮิปปี้แล้วก็มาฟังสมเด็จสังฆราชทั้งสิ้นเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับที่ไหนฮะอยู่ที่ที่ที่วัดนี้
อันนี้ที่ตำหนักที่ใครท่าประโมทเนี่ย
ที่ตำหนัก อืม
ที่ท่านพระองค์ก็จะสอนที่ตำหนักของพระองค์เองโดยพระองค์ก็จะสอนหนึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็พระองค์ก็พาฝรั่งนี้เข้าไปในห้องพระชั้นสองในตึกตำหนักคอยท่าแล้วก็พระองค์ก็พานั่งปฏิบัติ
ครับ ครับ โอ้ปฏิบัติด้วยเลย
เนี่ยเจริญพรทุกจันทร์พุธศุกร์นี่ก็คือจำลองมา